แบบร้านแบบเพิงเพิ่งอะเนาะอยากอยากกินฟิลแบบเพิงเพิงวันนี้มากับคุณอีนะคะมากับน้องออยนี้เลยทุกคนแก๊งเราไปหากินข้าวข้างหน้ามีรสมเดื่ออะไรอ่ะใช่ไหมอ่ะพ่ออยากกินสมตำใช่ไหมอ่าสมตำมันบ้านอุ้ยเป็นร้านเพิ่งจริงๆด้วยทุกคนเฮ้ยจริงๆอ่ะกินไปก็เจอเลยใช่นี่เลย เป็นร้านเพิงเลยอะ่ะโหนี่บรรยากาศทุกคนวันนี้เหมือนแบบวันนี้ฟิลฟิลพิลเหมือนนักบอลมากเลยอะ่ะตอนนี้อยู่พัทยานะครับยังไม่ได้กลับเทมนะทุกคนต้องกับเหมืนนอนนักบอลทุกค ตำป่าเนาะมาตำป่าหรือตำอะไรตำป่าตำป่าปกับตำปูปลาครัแบแบซ่บแซ่บจัดจานเอาเพรินโอ้โอแม่มาขายตรงนี้เลยเหรอ<ะ>อุกก่นากาศดีจังเลยแม่ชื่ออะไรผัดแม่ผัดเหรอแม่ผัดขายขายได้ยังวันนี้พอ,อพอได้เนาะเป็นร้านเป็นร้านประจำหรือแม่แม่มาขายที่นี่ประจำหรอ ่าเราจะดูฝีมือแม่ขวานกันนะครับว่าแม่ขวานจะตำสเต็ปสักแค่ไหนทุกคนเป็นร้านเลินจริงอ่วันนี้แม่ขายผมเท่าไหร่ปากระเป๋าหกสิบแม่จริงจริงอยากตำเองเอตำเองนะต้องแน่ จริงๆแม่น่าจะตำอร่อยแหละแต่ว่าดิวอะชอบกินแบบตำอยากตำทีทีคนวันนี้เราจะมาตำส้มตำแค่พิกืใั่แค่เป็นคนใส่ครับคนอีสาน่ะครับแม่คนที่ไหนครับแม่อ๋อคนพัทยาน,นักวอดตำ ร้านเนี่ยกี่โมงเนี่ย,ยโอ้ขายตั้งที่โมงขายสามว,วันนี้เราจะมาเจอส้มตำคุณดิวบูราพริกดับตั้ำเมงเลยเหรอคะทำเมงเลยนา่าแซ่บปะน่าแซ่บวันนี้พ่อค้านะครับใครผ่านมาได้นะอยู่กับแม่ขายกับแม่ครับสู้ชีวิต เรนอายุเท่าไหร่แม่ขวันเอายุเท่าไหร่แล้ว4 8แปดมีลูกมีเต้าไหมแม่มีลูกกี่คนข่ายเลี้ยงลูกหรอแม,ม่โตแล้วลูกโตแล้วนี่ทุกคนมาดูฝีมือทีเดียวนี่ส,สังักบสังเกตลยเนั่น ปลาอันนี้น้ำมะขามแน่ปลาปลาปลาตาไอเดีกวเอยูดแล้วปลาต้มเองเหรอแม่ ลาแม่น่าจะนัวนะกลิ่นหอมมากมมีปูด้วยหรอแม่ปูต้องหินเลยไหมแม่ไม่เนาะขอสองตัวนะแม่ให้แม่คิดราคาเลยนะเขาเรียกปูอะไรแม่อุ้ยปูเค็มเหรออี๊ ในอันนี้ตำป่าใส่อะไรบ้างตัวกับยาลด้วยดาราพันิ์ ไรแตกแล้วพี่น้องไรแตกฮะนี่เหรอแม่มันเยอะไปอ่ะตำแบบบูขินมันถึงจะอร่อยอ่ามันเยอะไปเท่ากับโบดเท่ากับโบดอ่าวลูกตาจับให้มั่นเลยโอเคเนี่ยบอกอยากชิมไงขึ้นมาให้เลยว่าไปร้านหน่อย น่าจะสับอรำอายกมากน้ำปลาทรายชืมไอรู๊ชิมปลาสวยอร่อยอร่อยครับไม่อร um ่อยนะป้าบารแม่ขาวถุง แม่ลองทิ่มดูแม่วาดิ้ฝีมือได้ปะอ๋อแม่ไม่กินปลาแม่เคยปลาแม่ถ่ายส้มตำแม่ไม่กินปลาพีนะพี่อันนี้พีคนะถ่ายส้มตำปลาหลแต่ไม่กินปลาแซบ,บเลยทุกคน ก่อดีวเคยขายส้มตำไงดีวก็เลยทำเป็นน่ากินดนะามยทุกคนดูนะถ้าคนเคยเคยขายส้มตำอะ่ะจะรับถุงเป็นโอ้อง จริงจริงจะรักถุงเป็นแม่ปริยาจบปะขอาถุงครับแม่แม่ขอบผักบุ้งด้วยแซบ่แซบๆวันนี้มาอุดหนุนแม่ก่อนอุ้ยมีมะแข,ขงพร้อมพี่นอ้องขอที่แม่ด้วยหน่อยนึงเอาขนมด้วยแม่อันนี้เอาขนมด้วยอันนี้อะไรแม่ใส่แซบขนม ถ้ลองมาตังหลานก็พอได้อยู่นะนี่ร่มมามีชาย้าเสียหาแม่เอาไย่างด้วยไหมเอาไย่งยยางด้วยย่างดค่ะไย่างด้วยนี่เมนูที่น้องดิวตามันนีเดี๋ยวไก่ย่างด้วยทุกคน วันนี้มาอุ่นหนุ่มแม่ขวัญนานะคาะที่พัทยาแซ่บนี่ไ,ไก่ย่างเขาดังเปิดยังไงครับนี่อเอออดเาไปหมดนี่แหละให้หมาแม่ไปแม่จะได้มีรายได้ ่แม่แใส่ถุงรวมไปเลยครับใส่รวมไปเลยนี่นี่ มาับน้องไายด้วยนี่น้องไอ่ก็มานี่นี่ออ้อมาขุดคนจอดรถข้างทางเลยทุกคนเป็นานเกิร้านเกิงนะวันนี้ลมดีมากเลยลมดีมากเลยอ่ะบรรยากาศแสดงว่าแม่ไก่ก็หมดแล้วใช่ไหมครับ <S <S ไก่หมดแล้วนเนาะ นี่เลยทุกคนวันนี้มาอุดหนุนแม่ควันน่ารักมากหลบเลยลูกใค่ะเท่าไรคะแม่น,นี่ได้เยอะเลยวันนี้ไกห่นะไกหมดตู้เลยนะไก่หมดตู้เลย ร้อยสามสี่เอามาบิกรังค์กันบึกรังเลขาโอ้จะแบ่งร้อยแน่ได้สองพันได้ไหมอ่ะเยอะไปอ่เอาเป็นกำลังใจเป็นแังใจน,ะ <c oughs> นานๆมามาทีขอพรหน่อยครับ เมื่อจะเพ่งเหมือนแม่จะร้องไห้อ่ะดีใจหรอเคยเคยเจอแบบนี้ไหมนะเป็นกำลังใจนะในนานแบบว่าผมผ่านมาแลแม่นะอย่างน้อยๆก็ยังมีคนดีๆที่แบบว่าช่วยเหลือสังคมสู้ๆนะครับเสี่ยวของผ่านมาคุณนี่ผ่านน้นมาน่ารักมากนี่เขาเราจะไปกินส้มตำกันทุกคนส้มตำที่บุฟิ่ทิวขอบคุณครับแม่ É nada.